แค่เซ็นชื่อ
ครับอันนั้นแหละเป็นคดีที่เปิดประตูเลย
คุก 2 ปี เป็นคดีแรก
เป็นคดีแรกที่ทำให้คุณทักษิณกลายเป็นเหยื่อการเมืองไม่รู้จบจนถึงบัดนี้สำหรับชาวบ้านแล้วชาวบ้านรู้ ชาวบ้านอาจจะไม่รู้ดีเทลแต่ทั้งหมดเนี่ยรู้อย่างหนึ่งว่ารู้สึกว่าคุณทักษิณถูกกลั่นแกล้งและมันก็เลยทำให้คุณทักษิณไม่เคยแพ้ทางการเมืองสักทีจนกระทั่งบัดนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใบตองแห้ง OnAir นะครับอรรถกิจแสวงสุขและผมชูวัฒน์ เลิศศิริสุขนะครับสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องการเมืองในประเทศเราคุยกันฮะว่า มันเป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่เข้าใจแล้วหรือว่าลืมไปแล้วหรือไม่เคยรู้ว่าไอ้
รู้
14-15 ปีเนี่ยอาจจะรู้ว่า
รู้แต่ไม่ละเอียด
ไม่ละเอียดแต่ว่า
คือประเด็นมาอย่างเนี้ย เขาบอกทักษิณชนะคดี
ครับ
แล้วก็บอกว่า คุณทักษิณชนะคดีศาลภาษี คือโอ้โหผมก็เลยความรู้สึกว่า แล้วก็มีคนพยายามที่จะบลิฟกันว่าเนี่ยคุณทักษิณชนะมา3 คดีนะ ตั้ง3 คดี
<laughs>
ผมอ่านคือคดีศาลภาษีเนี่ย
ครับ
ผมอ่านยังไงก็ไม่ใช่ชนะนะ
ไม่ควรจะแพ้ไม่ควรจะเป็นคดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
มันไม่ควรจะเป็นคดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วใช่ป่ะ
หมายถึงว่า ฮะ
ทีนี้ คดีศาลภาษีเนี่ยถ้าเราจะพูดจริงๆก็คือว่ามันเป็นคดีที่
ก่ อนจะไปถึงนั้นเนี่ยผมสรุปภาพรวมให้ฟังก่อนดีไหม ไอ้ที่พี่บอกว่า3คดีเนี่ยล่าสุดก็คือคดีศาลภาษีนี่ใช่ไหมฮะ2คดีก่อนหน้านี้คือการกล่าวหาอนุมัติให้กระทรวงการคลังบริหารจัดการแผนฟื้นฟูกิจการ TPI อันนี้ก็ชนะ
อันนี้โถ
ยกฟ้อง
ยกฟ้อง
ศาลยกฟ้องไปธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้สินเชื่อ เครือกฤษฎามหานครกว่าหมื่นล้านโดยทุจริตอันนี้ก็ยกฟ้องไป
9,000 กว่าล้าน
ฮะ
ยกฟ้อง
แต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยโดนไป4คดีนะฮะมีโทษจำคุกไม่รอลงอาญา ก็คือคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินรัชดา นะฮะนี่โดน2ปี คดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษ หวย
หัวบนดิน
บนดินนะฮะอันนี้ก็โดน2ปีไม่รอลงอาญาคดี Exim Bank นะฮะให้เงินกู้กับพม่า 4,000 ล้าน 3 ปีไม่รอลงอาญามีคดีนอมินี ชินคอป
อันนี้มันเนื่องมาจากคดี ยึดทรัพย์
ครับ
สืบเนื่องมาจากคดียึดทรัพย์
อันนี้จะคุกหนักหน่อยฮะ5ปีไม่รอลงอาญา แล้วก็ยังมีคดีอีกนะฮะคดีอีกยังมีค้างอยู่
โอ้ยเพียบ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่บอกว่าคุณทักษิณก็ชนะคดีครั้งเนี้ย คือสำหรับผมก็หัวเราะกิ๊กๆกับผมคิดว่าไม่ใช่หัวเราะสะใจคุณทักษิณนะแต่ผมรู้สึกว่า มันไม่เคยมีชนะนะ
ครับ
ผมไม่เคยเห็นชนะเลยแบบค
คือื
อมันแค่ในทางกฎหมายมันตันมันรู้สึกว่ามันก็เลยแบบมันมาชนกันเองอ่ะ ก็เลยสุดท้ายก็เลยแบบคล้ายๆว่าต้องยกประโยชน์ยกฟ้องให้คุณทักษิณไป หรือเรียกว่าคดีนี้คือให้ทุกคุณทักษิณแบบคล้ายๆไม่ต้องจ่ายเงิน คือไล่จากคดีนี้ก่อน
ครับ
คดีนี้เนี่ย มันมาจากยึดทรัพย์ มันมาเหตุผลที่มันอ้างมาจากการยึดทรัพย์ใช่ป่ะคือคดีนี้ต้องไล่เลยว่าตั้งแต่ปี
ครับ
60 ผมจำไม่ได้แล้วมันมีใครแบบไอ้ขุดเรื่องคดีภาษี 17,000 ล้านขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย ต้องเก็บภาษี กับโอ๊กกับเอมนะ ใช่ป่ะ คุณทักษิณโอ๊กเอมเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโอนหุ้นในโอ๊กเอมแล้วก็คือแบบไม่ได้เสียภาษี
ครับ
อะไรทำนองเนี้ยนะไม่ต้องไปไล่รายละเอียดมากแต่ว่า เก็บภาษีต้องเก็บภาษีแล้วก็บอกว่าเนี่ยมาคดีนี้มันตั้งแต่ปี 49 แต่มาฟื้นเอาปี 60 ฟื้นเอาปี
ครับ
60 ตอนนั้นกรมสรรพากรเนี่ย เขาบอกว่าคดีมันหมดอายุความแล้ว
ตั้งแต่ปี55แล้ว
ตั้งแต่ปี 55 ใช่ไหม วิษณุก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็บอกว่า กรมสรรพากรเคยมีหมายเรียกคุณพานทองแท้คุณปิ่นทองทานอมินีมาไต่สวนแล้วเพราะฉะนั้นถือว่าเคยออกหมายเรียกแล้ว
ครับ
อายุความมันยังไม่จบ
ฮะ
ขยายมาถึงปี 60 ได้
ครับ
ใช่
ก็ทำการประเมินภาษีเลย
ทำงานประเมินภาษีได้
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าตอนนั้นเขาใช้คำศัพท์กันว่าอภินิหารทางกฎหมาย
ฮะ
โดยคุณ
วิษณุ
วิษณุเป็นคนที่แบบรายงานต่อครม.ว่าเป็นอภินิหารทางกฎหมายที่สามารถจะย้อนกลับไป หมายจะเรียกเก็บภาษีคุณทักษิณได้ แต่พอศาลยกฟ้องเนี่ยศาลใช้คำว่าอะไร ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องไม่ออกไม่ใช่เรื่องข่าวครับเป็นความบอกว่า
ประเด็น สำคัญคือต้องประเมินที่คุณทักษิณโดยตรงไม่ใช่ประเมินคุณโอ๊คคุณเอม
นิติกรรมที่ทำขึ้น ไม่ก่อให้เกิดการโอนกรรมสิทธิ์ในหุ้นของชินคอร์ปแต่อย่างใด
ฮะ
โดยยังถือว่าโจทก์คือคุณทักษิณ ยังเป็นเจ้าของหุ้นอยู่ โจทก์จึงไม่ใช่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 39 และมาตรา 40 เพราะว่าอันนี้มันเป็นใจความสำคัญอยู่ในคดียึดทรัพย์
ก็ ครับ
คดียึดทรัพย์เนี่ยบอกว่าหุ้นยังเป็นของคุณทักษิณอยู่ เนี่ย
ก็คือยังไม่ได้ถ่ายโอนอะไรออกไป
เอ้ยไอ้ที่บอกว่าเป็นของ โอ๊กเอมอะไรเนี่ยคือนอมินี
โนมินี
เนี่ย นอมินีทั้งนั้นเลย ทักษิณนี่แหละเป็นเจ้าของหุ้นตัวจริง
ครับเพราะว่าจะยึดทรัพย์ไง
พอจะยึดทรัพย์ไง
ก็ต้องยึดคุณทักษิณจะไปยึดโอ๊คเอมไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่มันต้องไปเข้าองค์ประกอบว่า
ฮะ
โอ๊กเอ็มจะเป็นบุคคลอื่นในทางนิติบุคคลในทางกฎหมายในทางนิติศาสตร์มันก็คือเป็นบุคคลอื่นไปแล้วใช่ป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาต้องตีความว่าหุ้นยังเป็นของคุณทักษิณอยู่แล้วใช้อำนาจโดยไม่ชอบ
ครับ ก็เพื่อจะยึด
บอกว่าใช้อำนาจไม่ชอบเพื่อที่จะยึด
ฮะ
ใช่ป่ะ
แล้วยึดไปแล้ว
แล้วก็ยึดไปครึ่งหนึ่ง
ฮะ
เรียกว่ายึ
46,000 ล้าน
ด5 ปี
ฮะ5 ปีที่คุณทักษิณดำรงตำแหน่ง
คื อตั้งแต่ที่ทำบริษัทชินคอร์ปมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาบอกว่าทำเอง
ครับ
แต่พอหลังจากปี 44 เป็นนายกปุ๊บนับจากวันที่เป็นนายกมูลค่าหุ้นเมื่อวันที่เป็นนายกเท่าไหร่ ถึงวันที่ขายหุ้นปี
ฮะ
49 5 ปีอ่ะ
หุ้นมันขึ้นมา 46,000 ล้าน
หุ้นมันขึ้นมาเท่าไหร่
นั่นแหละยึดตรงนั้น
ตรงนั้นเป็นแบบ หาว่าได้มาโดยไม่ชอบทั้งหมด
พูดไปแล้วมันก็โตกันทั้งตลาดหุ้นนะ
ทุกบริษัทฮะ
ฮะ
หลังวิกฤต 40 ทุกบริษัทไม่ว่าจะเป็นแบงก์ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
CP อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็โตกันหมดอ่ะ
ฟังแล้วนี่มันลงโทษประเทศไทยนั้นที่เจริญขึ้น
<laughs>
มันลงโทษตลาดหุ้นนะที่เจริญขึ้นก็เลยไปลงโทษคุณทักษิณ
เนี่ยคือแก่นที่มาของงานที่สรุปแล้วเนี่ย ถามว่าที่คุณทักษิณชนะคดีที่ศาลภาษีเนี่ย เพราะมันเป็นคดีที่ไร้สาระถ้ามองในมุมหนึ่ง คือคุณตัดสินเข้าไปแล้ว ว่าหุ้นยังเป็นของคุณทักษิณอยู่
ครับ
เพื่อที่จะตัดสินอันนั้นเพื่อที่จะเป็นองค์ประกอบของการยึดทรัพย์
ฮะ
เมื่อตัดสินให้เป็นองค์ประกอบของการยึดทรัพย์แล้วอยากจะเอาตัวเนี้ยมาอ้างว่าอ๋อมีการโอนหุ้นให้โอ๊กเอ็มต้องเสียภาษี ใช่ป่ะ
แต่ต้องยึดทรัพย์
มันซ้อนกันป่ะ
มันซ้อนกัน
มันตลกมันซ้อนใช่ไหม มันซ้อนแบบนี้มันก็เลยแบบแพ้ไง
ครับ
ไอ้ที่คุณทักษิณชนะเนี่ยมันไม่ใช่ชนะเราชนะบนฐานของความเจ็บปวดที่ว่าคุณโดนยึดทรัพย์ไปแล้วอะ
ฮะ
คุณโดนยึดทรัพย์แล้วอ๋อโชคดีเนาะ ไม่โดนเรียกภาษีอีก
ครับที่คุณทักษิณฟ้องเนี่ยเป็นโจทก์เองนะฮะเพราะว่าเขาอายัดทรัพย์ไงเขาเตรียมประเมินภาษีนะแล้วพูดง่ายๆว่ามันก็เลยต้องไปฟ้องกับศาลภาษีจะเป็นลักษณะนั้นเหมือนกับเวลาเราจ่ายภาษีอ่ะ
ใช่
เขาก็เก็บภาษีเราไปก่อนใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปฟ้องคืน
ทีนี้ คดีของการ ยึดทรัพย์เนี่ยนะฮะ
ฮะ
เราเรียกว่าเขาใช้มาตรา เรื่องความร่ำรวยผิดปกติ
ครับ
ตีความของการร่ำรวยผิดปกติว่า มันคือการได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สมควรระหว่างดำรงตำแหน่ง
ครับ
เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบตัวนี้คือ ต้องเป็นของตัวเองไม่ใช่ของโอเอ็ม
ฮะ
ต้องเป็นของตัวเองอันที่สองก็คือว่า ได้ทรัพย์สินอันนั้นมาโดยไม่สมควร
ฮะ
ทีนี้ไอ้การได้มาโดยไม่สมควรเนี่ยคือบอกว่าใช้อำนาจโดยมิชอบเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจตัวเองและครอบครัว มี5กรณี หนึ่ง เอื้อให้ AIS แปลงสัมปทานเป็นภาษีสัมปทานมิตร
ครับ
นะรัฐเสียหาย 60,000 ล้าน ใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ให้ AIS หลังปรับลดส่วนแบ่งค่าสัมปทานระบบโทรศัพท์แบบเติมเงิน ได้รับประโยชน์จากการแก้สัญญาให้รัฐร่วมผิดชอบค่าใช้เครือข่ายร่วมกับ AIS ทำให้ทสทกสทเสียหาย สนับสนุนธุรกิจดาวเทียม IP Star เอื้อประโยชน์ชินคอร์ปและไทยคม สั่ง Exim Bank อนุมัติเงินกู้ให้พม่า 4,000 ล้านบาทเพื่อประโยชน์ให้ไทยคมและชินคอร์ป ทั้ง 5 ข้อเนี่ยนะผมจะบอกอธิบายข้อที่1ว่า ประเด็นที่1ว่า ไม่ได้พิสูจน์การทุจริต นะ สาระสำคัญของมันไม่ได้พิสูจน์การทุจริตแต่เป็นการบอกว่าอันเนี้ย คือการกระทำที่ไม่สมควร
ประโยชน์ทับซ้อนประโยชน์ขัดกันอืม
การกระทำที่ไม่สมควรและเป็นประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยเขาตีความว่าการกระทำที่ไม่สมควรและไม่เป็นประโยชน์ทับและเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย ตีความว่าทำให้ร่ำรวยผิดปกติ
ครับ
เนี่ย
ครับ
ความไม่สมควร เพราะว่าคำนิยามของคำว่าร่ำรวยผิดปกติในกฎหมายปปช.มันบอกว่า ได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สมควร
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะไม่ใช่บอกว่าโดยทุจริตนะ
โดยทุจริต ไม่ได้บอกว่าทุจริต ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ศาลอธิบายวันนั้นผมนั่งฟัง ศาลอ่านตั้งแต่บ่ายจนเย็นมั้งเช้าจนบ่ายยาวนานมาก
โอ้ยาวนานมากเป็นประวัติศาสตร์นะ
ทั้งหมดนั้นนะ ถ้าเราพูดในทางกฎหมายแล้ว เป็นการบรรยายว่าคุณทักษิณมีพฤติกรรมไม่สมควรอย่างไรแต่ไม่ได้พูดถึงพยานหลักฐานว่า
ครับ
ทุจริตอย่างไร
ฮะ
ทั้งหมดนี้นะฮะเราจะเห็นว่าคดียึดทรัพย์เนี่ยเราจะเห็นสองอย่างใช่ไหมหนึ่ง ทั้งหมดของการ ในคำพิพากษามันคือการบรรยายว่าคุณทักษิณมีพฤติกรรมไม่สมควรอย่างไร
ครับ
ซึ่งในทางการเมืองมันถ้าเราไปมองในมุมการเมืองแล้วมันก็เหมือนกับคำอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่มันสามารถทำให้บอกว่าไม่สมควรและยึดทรัพย์
ครับ
ใช่ไหมฮะ อันที่สอง หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาความไม่สมควรอันนี้ในคำพิพากษาซึ่งถือว่าศาลพิพากษาฎีกาเนี่ยเป็นที่สุดแล้วใช่ป่ะ ย้อนกลับมา ตัดสินว่าหมอเลียบ ติดคุกตัดสินว่าคุณทักษิณแล้วนะใช้นอมินี
ใช่ฮะนอมินีฮะชินคอป
คุก5 ปีใช่ป่ะ
คู่เป็นคู่สัญญารัฐมีส่วนได้ส่วนเสีย
ย้อนกลับมาตัดสินต่อ
5 ปีไม่รอลงอาญา ครับ
อีก2คดีอย่างน้อยใช่ป่ะ
ฮะ นี่เป็นหนึ่งกรณีชัดเจนนิติสงคราม
หนึ่งกรณีเท่านั้น
เพื่อเอาชนะทางการเมืองแล้วก็เกิดภาวะแบบนี้ขึ้น
หนึ่งกรณีเท่านั้นใช่ป่ะทีนี้คดีที่คุณทักษิณชนะขอบิ๊บสั้นๆ2คดี คดีที่1ใช่ไหมฮะคดีไอ้เรื่องTPI
ฮะ
หลักฐานมันชัดเจนมากแล้วมันทำเอาผิดคุณทักษิณมาเป็นคำสั่งศาลอะไรต่างๆแล้วผมจะบอกว่าในทางการเมืองในทาง อะไรต่างๆนี่คุณต้องเข้าใจว่าประธานกรรมการฟื้นฟูหรืออะไรตอนนั้นคือบิ๊กหมง
ครับ
มงคลอมรพิสิทธิ์
ครับ
บิ๊กหมงเป็นใครไปค้นประวัติดู
ฮะ
บิ๊กหมงไม่ใช่ทักษิณสั่งได้ บิ๊กหมงเขาเป็นมาจาก connection แบบไหนที่เขามาจัดการเรื่อง TPI นั้นจบ2ใช่ไหม เรื่องกรุงไทย
ฮะ
นี่ความอยุติธรรมที่มันสำคัญก็คือว่า
มันไปลงกับคนอื่นๆด้วย
มันไปลงกับคนอื่นอีก23คนใช่ไหมฮะคนอื่นอีก23คนคดีที่คนอาจจะรู้สึกว่า ผมคิดว่าคดีแต่ละคดีเนี่ยมันมีอะไรที่มันสนุกสนานของมันมากนะฮะอยากให้ไปลองศึกษาดู ลองค้นคว้าในสิ่งที่แบบว่าไม่งั้นเนี่ยคือมันกลายเป็นแบบเนี้ยมันเอามาใช้กันแบบว่า นี่ไง ทักษิณอยู่ทักษิณโกงอะไรนี่เหมือนไม่คนโกงจะกลับมา
โอ้โหพี่มหากาพย์อย่างนี้นะ
คือมันถูกถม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 ซ้อนทั้งที่ความจริงเนี่ยเหตุผลมันน้อยมากผมไม่ได้บอกว่าผม อะไรอ่ะคุณทักษิณแก
ถูกทุกเรื่อง
ถูก ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นไง
อืม
ผมคิดว่าคุณทักษิณนะมันก็ในการมีปัญหาบางเรื่องแต่คล้ายๆกับว่าการทับซ้อนกันเนี่ยเขาพยายามที่จะซ้อนเข้ามาใช่ไหมซ้อนเข้ามาอะไรแบบนั้นจนทั้งหมดเนี่ย ยกตัวอย่างคดีหวยบนดินเนี่ย ผิดตรงไหน ผิดเพราะกฎหมายมันบอก
ผิดตรงรัฐขาดทุน
<laughs> กฎหมายมันบอกว่าห้าม กองสลากห้ามเสี่ยง
ฮะ
ใช่ป่ะกองสลากกินรวบได้อย่างเดียว
ใช่
คือคุณเอากองสลากไปเสี่ยงเนี่ยคุณไปบอกว่าเป็นเจ้ามือ
ซึ่งก็ตีการซึ่งเป็นการตีความนะ ตีความอย่างอื่นก็ได้นะ
คุณเอากองสลากเนี่ยไปออกหวยแล้วบอกว่าใครจะซื้อเลข77เท่าไหร่ก็ได้เกิดออกมาแล้วมันเจ๊งเนี่ยอันนี้ผิดกฎหมาย
ครับ
ผิดกฎหมายคุณทำกองสลากเจ๊งไม่ได้
ฮะแต่มันไม่ได้แปลว่าเจ๊งนะพี่มัน8 เดือนเจ๊งมันไม่ได้แปลว่าเดือนที่9เดือนที่10มีหวยเจ้ามือหวยที่ไหนมันเจ๊งในโลก
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง คืออะไรมันแบบมันตีความอะไรกันอย่างนั้นใช่ไหมแล้วสุดท้ายหวยบนดินมันกักตัวเองมา10
ครับ
กว่าปีอ่ะ
ฮะ
คุณแก้เป็นอย่างอื่นไม่ได้อ่ะ
ใช่แต่เขาแก้กฎหมายแล้วเขาแก้กฎหมายแล้ว
คุณ กว่าจะมาแก้กฎหมายในยุคคสช.ใช่ไหม
ฮะ ที่จริงแล้วเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยเป็นมหากาพย์เราน่าจะเจาะกันทีละเรื่องนะแล้วก็ทำเป็นซีรีส์เด็กรุ่นใหม่มันจะได้ดู มันจะได้เห็นว่ากระบวนการ
ใช่ เดี๋ยวเอาง่ายๆอีกเรื่องขอแป๊บนึง
ที่ทำให้ขื่อแปในบ้านเมืองมันเละเทะเนี่ย
มันมายังไง
เพื่อจะเล่นงานคุณทักษิณ
เอาขออีกเรื่องนึงคดีที่ดินรัชดา ใช่ไหมคดีที่ดินรัชดามันมาจากมาตรา100กฎหมายปปช.
ครับ
ห้ามคล้ายๆกับว่าผู้ที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าคุณเป็นรัฐมนตรีคมนาคม นะแล้วมีบริษัทของตัวเองหรือของเมีย ไปรับเหมาประมูล
ครับ
หรือไปแบบว่าคล้ายๆก็ไปซื้ออะไรต่างๆที่มันเป็นแบบประมูลก่อสร้างหรือทำธุรกรรมอะไรก็ตามแต่กับหน่วยงานในสังกัดเนี่ย
ทำธุรกรรม อืม
เขาห้าม
ครับ
เว้นแต่คุณตั้งบริษัทนอมินี
ฮะ
<laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
แต่คุณทักษิณโดน
ฮะไม่ได้ตั้งชื่อบริษัทเป็นศิลาอะไรทั้งสิ้น
คืออันนี้ในความเห็นทางกฎหมายของแบบอาจารย์วรเจตน์อะไรพวกนี้ก็บอกว่า เมื่อมันเป็นการประมูลขายทอดตลาด เมื่อมันเป็นการประมูลขายทอดตลาดมันไม่มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคือมันไม่มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวแล้วเว้นแต่คุณจะไปพิสูจน์ว่าเขาฮั้วกัน เว้นแต่คุณไปพิสูจน์เขาฮั้วกันเช่นสมมุติว่ากระทรวงเนี้ยเขาจะมีกระทรวงเนี้ยเขาจะขายแบบ ขายรถเนี่ยสมมติว่ารถประจำตำแหน่งอะไรเนี่ยรถครบอายุเขาขายเนี่ย เขาต้องขายทอดตลาดนะ
ฮะ
ขายทอดตลาดมีอธิบดีซื้อได้ไหม
ตามหลักก็ต้องได้
จริงๆต้องได้
ฮะ
เว้นแต่ว่าไปพิสูจน์ว่าเขาฮั้วกันเนี่ยถ้าซื้อโดยสูงกว่าราคากลาง
เราไม่ได้พูดเรื่องความเหมาะสมใช่ไหม
ความเหมาะสมมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมความเหมาะสมมันเป็นอีกเรื่องแต่ว่าเคสนี้มันก็ไกลไง
ฮะ ครับ
ถ้ามีอธิบดีเราจะเห็นว่ามันใกล้ไง
ฮะ
แต่เคสนี้มันไกลมากเพราะว่านู่นมันไปนู่นแล้ว
มันไปกองทุนฟื้นฟู
มันไปกองทุนฟื้นฟูนู่น
แล้วมันก็แข่งกันในหลายๆเจ้า
ใช่ไหม
ก็ คุณ ก็ คุณทักษิณไม่ได้ซื้อโดยตรงด้วย
ไม่ได้ซื้อโดยตรงคุณพจมานซื้อ
เป็นคุณหญิงซื้อ ฮะแล้ว ต้องแนบบัตรสามีตามระเบียบการซื้อที่ดิน
เพียงแต่ต้อง ใช่มันก็ต้องคือแบบต้องสามีต้องให้ความยินยอม
นั่นแหละเป็นหลักฐานที่เอาผิดคุณทักษิณโทษ2
ใช่
ปี
ก็คนก็เลยบอกว่านี่ไงคนฟังสรุปก็บอกว่า แค่เซ็นชื่อ
ครับอันนั้นแหละเป็นคดีที่เปิดประตูเลย
คุก 2 ปี เป็นคดีแรก
เป็นคดีแรกที่ทำให้คุณทักษิณกลายเป็นเหยื่อการเมืองไม่รู้จบจนถึงบัดนี้มีอีกหลายคดีนะฮะเราว่างๆเรา
คืออันเนี้ยผมอยากให้แบบลองไปค้นดูเพราะแม่ง มันต้องค้นมาทีละเรื่องทีละเรื่อง มายันกันเพราะไม่งั้นเนี่ยมันใช้วิธีเนี้ย กองสุมกองสุมกองสุมเข้ามาแล้วก็ สร้างกวดว่า สรุปเป็นความแบบ คนโกงจะกลับมาอะไรต่างๆมันไม่ใช่
แต่ไม่หรอกสำหรับชาวบ้านแล้วชาวบ้านรู้ ชาวบ้านอาจจะไม่รู้ detail แต่ทั้งหมดเนี่ยรู้อย่างหนึ่งว่ารู้สึกว่าคุณทักษิณถูกกลั่นแกล้งและมันก็เลยทำให้คุณทักษิณไม่เคยแพ้ทางการเมืองสักทีจนกระทั่งบัดนี้ที่ประกาศตัวว่าเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์ใช่ไหม วันนี้เวลาหมดแล้วพี่
ครับหมดไปไกลแล้ว
ว่างๆเราจะมาคุยกันอีกหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับคดีคุณทักษิณนะฮะเพราะว่าพี่ถึกนี่ลุงถึกนี่จะเล่าให้ฟังนะฮะ
<laughs>
ใบตองแห้ง OnAir วันนี้ และทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ